จ้าสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าสำบายดีบ่น้อจ้า น้องเล็กสวีเดนกะ มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะจ้าเนาะพากันเป็นจั่งใดน้อจ้าสำบายดีซุคนบ่จ้าพี่น้อง <laughs> ไอไปทำบุญทำทานกันอิ่มอกอิ่มใจเนาะจ้าเนาะน้องเล็กบ่ได้ไปไสเลยจ้าอยู่แต่บ้าน นั่งแงกอยู่แต่บ้านจ้าพี่น้อง มันยากยากนำขานี่แหละพี่น้องมันไปไสมันก็ไปลำบากจ้า ไปลำบากแล้วก็ไปลำบากแล้วก็ไอ้วัดไทยก็ อยู่ไกลจากหม้องน้องเล็กอยู่อยู่จ้ะพี่น้องอยู่ไกลมันก็มันก็ไปยากพี่น้อง อ่าน้องเล็กขอโทษด้วยจ้ะนั่งไอ้นี่เอาก็ ไอ้พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดงานนำล่ะจ้ะก็เลยน้องเล็กก็เลยบ่ได้ไปไสก็อยู่แต่บ้านเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่นำบ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไอ้เฮ็ดบุญเพื่อน้องเล็กบ่น้อจ้ะพี่ๆน้องๆจ้า <laughs> น้องเล็กบ่ได้บ่ได้ไปเลยถามว่าคิดฮอดบ้านบ่พี่คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดบ้านเวลามีเทศกาลเวลามีไอ้ มีเทศกาลมีมีงานบุญจั่งซี้เนาะพี่น้องร่วมร่วมกันพี่ๆน้องๆจ้ะไปทำบุญทำทานกันจ้ะ จั่งว่ากะนี่ล่ะพี่น้องถามว่ามันมันมาอยู่เมืองนอกนี่มันก็ มันก็สำบายจั่งหนึ่งมันก็ลำบากจั่งหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้น้องเล็กสิมาชวนคุยชวนเม้าชวน ชวนเม้ามอยจ้ะ <laughs> เม้ามอยอีกคือเก่าจ้ะน้องเล็กสิมาคุยเรื่องอ่า ว่าการมาใช้ชีวิตไอ้ในต่างแดนนะจ้ะพี่น้องว่ามันแตกต่างกันจั่งใดจ้ะอ่าในที่ต่างๆถามว่าถามว่าทุกที่มันดิ้นรนบ่พี่น้องทุกที่ดิ้นรนจ้ะดิ้นรนทุกที่ทุกหม้องจ้ะแต่ว่าการดิ้นรนนี่มันสิมี มันก็สิมีแตกต่างกันกับการดิ้นรนเนาะจ้ะเนาะดิ้นรนในลักษณะในลักษณะที่ว่าอยู่ต่างแดนกับอยู่เมืองไทยเฮานะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทุกๆที่สู้ดิ้นรนคือกันจ้ะพี่น้องแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเม้ามอยกันจ้ะว่ามันแตกต่างกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะน้องเล็กสิเอาตัวตัวอย่างของน้องเล็กนี่ล่ะเอามา เอามาเว้ามาคุยจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดเห็นเห็นแตกต่างจั่งใดก็ ก็คุยกันมาได้เด้อจ้ะเด้อน้องเล็กก็สิเอา เอา เอาของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะมาเป็นมาเป็นความเว้าว่ามันแตกต่างกันจั่งใดนะจ้ะมื้อนี้น้องเล็กสิพามาปลูกต้นไม้ มาเอาอ่าอ่าดอกไม้ที่ว่าน้องเล็กไอ้ น้องเล็กเอาเสียบใส่ไอ้เสียบใส่อิหยังก็เอาใส่น้ำใส่แจกันมันกำลังเป็นรากล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดทางนอกบ่ได้เดี๋ยวน้องเล็กสิพามาเฮ็ดไอ้ทางใน เอามาใส่กระถางเอามาใส่ดินนะจ้ะพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดนำแล้วก็มาเม้ามอยกันนำแล้วหลังจากเม้ามอยก็เดี๋ยวน้องเล็กสิพาไปกิน อ่า อิหยังล่ะฮะอ่อมไก่พี่น้องน้องเล็กเอาเอาไก่ออกจากช่องฟรีซแล้วจ้ะเอาไก่ออกจากช่องฟรีซบ่รู้ว่าผักพอบ่พอ <laughs> มีแต่สิเฮ็ดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องแล้วก็เม้ามอยเสร็จแล้วก็กินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวน้องเล็ก ไปดังไฟก่อนพี่น้องมันหนาวมันเย็นหลายไปดังไฟเสร็จแล้วก็สิไปเอาต้นไม้เอาดอกไม้มาเฮ็ดแจกันพุดอ่าเอาเอาเอาดอกไม้ใส่แจกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะพี่น้องอย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อจ้าเด้อมาถาเม้ามอยกันนำน้องเล็กจ้ะ มาจ้ะมาพี่น้องบาดนี้มาไอ้ไอ้นี่นำน้องเล็ก มาปลูกต้นไม้นำน้องเล็กจ้ะมาปลูกต้นไม้กับมานั่งเม้ามอยกันพี่น้องโอ้ยคันหัวหัวงอกพี่น้อง <laughs> คันผมงอก มาจ้ะมามาปลูกต้นไม้เนี่ยจ้ะพี่น้องไอ้ น้องเล็กเอาใส่ เอาใส่ไอ้เอาใส่แช่น้ำไว้โดนแล้วแล้วบาดนี้ เบิ่งมันเกิดฮากแล้วจ้ะพี่น้องน้องเล็กก็เลยสิเอามาเอามาลงกระถางจ้ะ เอ้ตะกี้น้องเล็กบ่รู้ดอกว่าเฮ็ดจั่งใดพี่ในเมืองน่ะเพิ่นเพิ่นบอกว่าเอาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้จ้ะน้องเล็กก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง จ้ะบ่รู้ดอกว่ามันชื่อต้นหยังจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ผักใบมนน้องเล็ก <laughs> กุดได้กุดดียังวะโอ้ยตายกับไอ้นี่จ้ะพี่น้อง กับไอ้ดอก ดอกกล้วยไม้น้องเล็กมันตอนแรกมันสิตายแล้วเด้จ้ะพี่น้องตอนแรกมันสิตายแล้วมันมันแห้งกระแด้งกระแด้งลงแล้วบาดนี้น้องเล็กก็เลยไปเบิ่งในคลิปคลิปหนึ่งอ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับกับการในน้องเล็กไป search หาอยู่ในไอ้ Google ไปหาเบิ่งใน YouTube ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ อ่าเพิ่นสอนการการดูแล กล้วยไม้ที่ว่ามัน ที่ว่ามันใกล้สิตายแล้วมันแห้งนะจ้ะพี่น้องมันว่าเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นให้มันฟื้นกลับคืนมาคือเก่าว่าซั่น น้องเล็กก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะน้องเล็กเอามาเอามาตัดอันที่พวกเก่าๆมันถิ่มแหมจ้ะพี่น้อง อันเก่าๆอันอันที่ว่ามันแห้งนะมันมันเกิดฮากเกิดสีโกโดเกเดออกนะจ้ะพี่น้องเฮาก็เลยมาตัดถิ่มเอามาตัดถิ่มแล้วบาดนี้เฮาก็ เอามาแช่น้ำจ้ะพี่น้องแช่น้ำแล้วบาดนี้ก็ถ่ายถ่ายน้ำออกอ่าอาทิตย์ละเที่ยหนึ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เบิ่งพี่น้องมันกำลังเกิดนะจ้ะเกิดใบใหม่น้องเล็กงึดหลายแหมจ้ะนึกว่ามันสิตายแล้ว <laughs> เบิ่งสีโปโดเปเดเบิ่งซืนหมอกอกแม่แก่ขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าแล้วก็น้องเล็กสิมาปลูกอันนี้แต่ว่ากระถางน้องเล็กเอาเข้ามาแค่สามกระถางนึงเดี๋ยวยามนั้นจังไปเอาใหม่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวยามนั้นไปเอาใหม่เบิ่งหมากไอ้หมากไอ้นี่หนูเขาเอิ้นมันบ่แม่นหมากไอ้มันบ่แม่นหมากสตรอเบอรี่เด้จ้ะพี่น้องมันเป็นหมากอ่าเขาเอิ้นอีหยังว่าอยู่บ้านนี่ป๊าดลมแหมพี่น้องลมแฮงคักข้างนอกไอ้อ่าหมากอยู่ต้นบ่ฮึเออน้องน้องเล็กบ่รู้ชื่อมันเออมันแต่ว่าหมากมันน่ะคล้ายๆไอ้หมากสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้องคล้ายๆหมากสตรอเบอรี่แต่ว่ามันหน่วยน้อยๆแต่หวานจ้ะพี่น้องหวานน้องเล็กก็น้องเล็กไอ้ว่าสิให้ไอ้หมู่พ่อใหญ่ใหม่แล้วสิมาเอาจ้ะน้องเล็กก็เลยว่าสิไอ้เอาหดน้ำเฮ็ดอันนั้นให้เราจักหน่อยแหน่มันเป็นหมากเบิ่งพี่น้องเป็นหมากน้อยๆเฮ็ดเอาต่อแอะแตะขึ้นแต่ว่าน้องเล็กกินหลาย <laughs> กินหลายเที่ยแล้ว ก็เลยโอเคจ้ะพี่น้องบาดนี้มาทั้งมาปลูกต้นไม้ทั้งมาเม้ามอยกันเนาะจ้ะเนาะมาเม้ามอยกันหยังว่าที่จ้ะมาเม้ามอยกันว่าการใช้ชีวิตอ่าในต่างประเทศกับอ่าในในบ้านเฮาน่ะมันแตกต่างกันจั่งใดเนาะจ้ะเนาะถามว่าทุกทุกหม่องมันดิ้นรนมันดิ้นรนนะจ้ะแต่ว่ามันดิ้นรนแตกต่างกันเนาะจ้ะพี่น้องจังจังสมมุติมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยพี่น้องคือจังน้องเล็กมาอยู่นี่เนาะจ้ะน้องเล็กสิเอายกตัวอย่างของเจ้าของจังน้องเล็กนี่ถามว่ามันมันลำบากหยังว่าติจ้ะพี่น้องมาอยู่ต่างประเทศหนึ่งเลยพี่น้องจ้ะหนึ่งเลยภาษาเนาะจ้ะเนาะภาษาภาษานี่ลำบากพี่น้องภาษาลำบากหนึ่งยิ่งยิ่งอ่าในในในเมืองที่น้องเล็กอยู่นี่ในในประเทศสวีเดนนี่เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าสิใช้ใช้ภาษานั่นแหมจ้ะพี่น้องใช้ภาษาบ้านเพิ่นแหมใช้ภาษาท้องถิ่นเพิ่นภาษาไอ้สวีเดนแหมพี่น้องจ้ะเพิ่นบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งมันยากแต่ภาษาอังกฤษเราก็บ่เก่งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องแล้วบาดนี้เรามาเจออีกภาษาซ้ำภาษาที่สามภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วนี่คือภาษาที่สามเฮานี่ล่ะกะหนึ่งมันปัญหาคือว่าเฮาบ่สามารถสื่อสารกับเขาได้ห่าลางเที่ยเขาเว้าอิหยังพี่น้องก็บ่รู้บ่เข้าใจจ้ะแล้วก็หางานก็หายากนี่ล่ะที่ว่าน้องเล็กว่าเป็นหยังมันคือจั่งมันลำบากในจุดนี้หนึ่งถ้าเราบ่ได้ภาษาเขาพี่น้อง เฮาบ่ได้ภาษาเขาก็ยากที่ว่าเขาสิรับเฮาเฮ็ดงานน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หนึ่งการเข้าสังคมก็ ก็คือแบบว่ามันลำบากจ้ะ ไปสื่อสารหยังเขากับเขาก็บ่ได้ คือจั่งน้องเล็กเคย เคยไปนำงานปาร์ตี้กับอ่าพ่อใหญ่พาไปไปในสังคมของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ สังคมของเพิ่นน่ะก็คือไปนั่งเฮ็ดอ้าปากเซเวอยู่พี่น้อง แนวเพิ่นเว้าภาษาของเพิ่นเนาะ เพิ่นเว้าภาษาของเพิ่น ให้พี่น้องคิดเบิ่งว่า สมมุติอ่าฝรั่งเพิ่นไปบ้านเฮา เฮาเว้าภาษาอีสาน เฮาเว้าภาษาไทย เพิ่นก็นั่งอ้าปากเซเวคือกันจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซั้นจ้ะ นี่ล่ะน้องเล็กก็เลยว่าหนึ่งคือภาษา ภาษาก็อ่าเฮ็ดให้เฮาสามารถ มันก็คือแบบว่ามันลำบากในการดำเนินชีวิตจ้ะ นี่หนึ่งที่แตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ แตกต่างอันเที่ยที่สองนี่ก็คือ เรื่องเที่ยที่สองนี่ก็คือการอ่าวัฒนธรรมของเพิ่นเนาะพี่น้อง วัฒนธรรมที่แตกต่างเราต้องมาเรียนรู้พี่น้อง เราต้องมาเรียนรู้มีแต่เว้ากับเว้าบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยจ้ะ เราต้องมาเรียนรู้อ่าการเป็นอยู่ แล้วการเป็นอยู่บ่พอแล้วก็วัฒนธรรมการที่ว่าอ่าอยู่นำเพิ่นน่ะพี่น้อง เราต้องมาเรียนรู้ศึกษา นี่ล่ะพี่น้องมันบ่แม่นง่ายจั่งว่าน้องน้องเล็กว่าน่ะ มันบ่ง่ายอยู่ไสก็บ่ง่ายพี่น้องบ่แม่นแค่ว่าได้อ่าได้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 ผัวต่างประเทศเด้อจ้ะพี่น้องขึ้นเว้าเว้าเว้าง่ายๆเนาะบ้านเฮาเนาะเว้าเอาแบบว่าพื้นๆเฮาว่าคำว่าผัวเนาะเอ่อผัวฝรั่งจ้ะเฮาต้องมาเฮาต้องมาเรียนรู้หลายอย่างของประเทศเขาจ้ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่านี่ล่ะการดำเนินชีวิตมันแตกต่างกัน ก็เอาง่ายๆจ้ะพี่น้องเฮาเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบใส่ของคนไทยเฮาเนาะถ้าคนไทยเฮาก็คือเป็นเขยใหม่ เขยใหม่ไพร่ใหม่นี่ล่ะจ้ะไปเรียนรู้อ่าเรียนรู้ไอ้อ่าการใช้ชีวิตของของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งน่ะจ้ะพี่น้องมันมันบ่แตกต่างกันจ้ะพี่น้อง แต่ที่แตกต่างหนักๆก็คือมันอยู่ต่างประเทศจ้ะมันอยู่ต่างประเทศแล้ว แล้วการเป็นอยู่มันก็มันก็สิแตกต่างกันหลายจ้ะพี่น้อง แตกต่างกันหลายกับบ้านเฮาน้องเล็กสิเอาเอาไอ้ไอ้ไอ้ดอกกล้วยไม้ลงก่อนจ้ะพี่น้อง เอาดอกกล้วยไม้ลงก่อนเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันมันแตกแตกแตกใบใบไม้ตะกี้นี่บ่มีเลยเด้จ้ะพี่น้อง ไอ้ใบนี่ก็บ่มีใบมีแต่กิ่งเดียวนี่จ้ะพี่น้อง น้องเล็กก็เลยสิเอาลงจั่งซี้บ่รู้ว่ามันสิยังบ่ยังให้น้องเล็กจ้ะ น้องเล็กก็บ่รู้ว่าสิจั่งใดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่รู้ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าอันใดดีอันใดบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันใดดีเฮาก็เฮ็ดไปอันใดบ่ดีเฮารู้ข้อเปรียบเทียบข้อเปรียบเทียบว่ามันลำบากมันลำบากมันก็แตกต่างกันล่ะพี่น้องจ้ะ แต่ถ้า แต่เว้าถึงมันก็ มันก็เนาะพี่น้องเนาะก็สู้ๆไปจ้าแต่น้องเล็กก็ตอนนี้น้องเล็กก็เรียนเรียนรู้ภาษาอยู่เรียนรู้ภาษาบ้านเพิ่นแล้วก็ นี่ล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า น้องเล็กหางานยากพี่น้องคือว่าภาษาน้องเล็กก็ยังบ่ได้จ้ามาอยู่นี่ ภาษาบ่ได้แถมยังอยู่ในเมืองน้อยพร้อมพี่น้องถ้าถ้าเปรียบเทียบได้ก็คือต่างจังหวัดบ้านเฮาล่ะจ้ะอยู่นี่น่ะส่ำส่ำต่างจังหวัด แล้วก็ หางานยากจ้ะพี่น้องหางานยาก ลำบากหลายพี่น้องลำบากหลายลำบากนี่ก็ ยิ่ง อ่ายิ่งเวลาน้องเล็กไปคือจั่งคลิปก่อนที่น้องเล็กว่านะยิ่งถ้า อ่าเดินทางด้วยรถเมล์ยิ่งน้องเล็กแฮ่งอยู่อยู่ต่าง อ่าอิหยังก็เขาเอิ้นว่าอิหยังก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะ มันก็แฮ่งรถรถเมล์คันได้ตกเที่ยหนึ่งแล้วก็ได้ท่าเป็นสองสามชั่วโมงเด้จ้ะพี่น้อง บ่ได้มันมันบ่ได้แล่นบ่ได้แล่นไอ้ทุกชั่วโมงนะจ๊ะคือจั่งไอ้ไอ้ ทางต่างจังหวัดบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องไอ้รถเมล์รถทัวร์บ้านเฮาน่ะก็สิแล่นบ่ได้แล่นทุกชั่วโมงนะจ๊ะพี่น้องมันเป็นจั่งซั้นต้องได้มานั่งท่าแล้วก็ ถ้าหน้าร้อนบ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่เป็นหยังจ้ะ แต่ถ้าหน้าหนาวนี่มันลำบากจ้ะมันเป็นจั่งซั้นคือจั่งน้องเล็กไปยืนสั่นหนาวบอกบอกบอกอยู่จ้ะจักสิไปไส คันว่าเหยาะไปหั้นก็ได้ ได้เสียเงินเด้พี่น้องมันก็เลยกลายเป็นนี่ล่ะ คันได้ตกรถเมล์เที่ยหนึ่งนี่โอ้ อุกอั่งเอ้าอุกอั่งเอ้า <laughs> นี่ล่ะพี่น้องจั่งว่าน้องเล็กว่ามัน มันแตกต่างกันเนาะจ้ะการเป็นอยู่แต่ละหม้องแต่ละหม้อง แต่ว่าอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะน้องเล็กน้องเล็กเชื่อได้เลยว่าทุกคนน่ะก็ต้องต้องดิ้นรนบ่ว่าแต่อยู่ไสบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศบ่ว่าแต่อยู่เมืองไทยเฮาแล้วก็ อยู่ในอ่าประเทศต่างๆเนาะจ้ะทุกคนดิ้นรนปากกัดตีนถีบเพื่อสิให้มีชีวิตที่ดีครอบครัว เฮาที่ดีจั่งน้องเล็กเดินมาหยังว่าติจ้ะพี่น้อง น้องเล็กก้าวก้าวออกมาจากบ้านถามว่าอยากก้าวมาบ่อยากหนีพ่อหนีแม่หนีลูกมาบ่ บ่อยากจ้ะพี่น้องบ่อยากหนีพ่อหนีแม่มาห่างห่างไกล ถามว่าฮักบ่ผัวก็ฮักอยู่พี่น้อง ถามว่า อยากหนีจากครอบครัวบ่มันก็บ่อยากหนีจ้ะแต่ว่าความคิดของเราก็เลยคิดว่าโอเค มาอยู่เมืองนอกก็เพื่อมันมันมีอิหยังดีขึ้นเนาะจ้ะก็เลย เอ้าก็เลยตัดสินใจมา ถิ่มลูกถิ่มเต้าถิ่มพ่อถิ่มแม่ไว้ทางหลังก่อนจ้ะมาหาเงินหาคำก่อนเพื่อสิ อ่าคิดว่าอิหยังมันสิดีขึ้นแล้วก็เพื่อไปจุนเจือครอบครัวเฮานะจ้ะพี่น้องก็สิเดินมาเนาะจ้ะเนาะแต่ถามว่ามันต้องดิ้นรนมันต้องสู้บ่จ้ะมันก็สู้จ้ะพี่น้อง สู้อึดใจพุ่นละจ้ะ <laughs> เว้าแล้วก็บ่หายใจเลยแม่นบ่จ้ะพี่น้องน้องเล็กเว้าบ่หายใจเลยเนาะ <laughs> น้ำลายท่วมปากแล้วพี่น้องน้ำลายท่วมปากเบิ่งไอ้ หิวข้าวเด้อจ้ะพี่น้องเว้าคักๆแล้วตื่นเช้ามาน้องเล็กยังทันได้กินข้าวอยู่จ้ะเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่เสร็จแล้วพ่อใหญ่ส่งพ่อใหญ่หนีออกจากบ้านแล้ว <laughs> พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วน้องเล็กก็ อ่าว่าสิเฮ็ดอันนี้เสร็จก่อนแล้วก็มาคุยกับพี่กับน้องเฮาก่อนจักหน่อยเดี๋ยวสิชวนไปเฮ็ดกับข้าวอีกจ้ะชวนไปเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าให้พ่อใหญ่หนีไปน้องเล็กสิได้เอา สิได้เฮ็ดกับข้าวบ้านเฮาสิเอาปลาปลาแดกสิเอาปลาแดกลงใส่หม้อจ้ะพี่น้องแล้วก็กินมันอาจสิเหยจักหน่อย แต่ถามว่าเราอยู่เราบ่ว่าดอกแต่ว่าก็เกรงใจแล้วเนาะจ้ะเนาะอยู่นำกันมันก็ต้องมีการเกรงใจกันมั่งจ้ะ เป็นจั่งซั้นจ้ะแล้วก็เราก็หนีแล้วจ้ะเราหนีไปแล้วเดี๋ยวน้องเล็กก็มาคุยมาโม้มาเฮ็ดอันนี้ก่อนเดี๋ยว ไปพาเฮ็ดอ่อมไก่พี่น้องอ่อมน้องเล็กสิอ่อมไก่แต่ถามว่า ผักผักนางอ่างหญ้าน่ะมันมีบ่บ่มีพี่น้องมีน้อยเดียวจ้ะ มีน้อยเดียว เอ๊ะบ่แล้วเว้าไปเว้ามาอันนี้น้องเล็กคือน้อยแท้วะ นี่สิเอาใส่อันนี้บ่เอาใส่อันนี้โอ้ใส่นี่ก็ดินอีกพี่น้อง บัดใดลืมข้าวพี่น้องดินบ่มีปลูกอันนี้มีแต่ดินปลูกไอไอ อ่ากล้วยไม้จ้ะ ก็สิปลูกกล้วยไม้ก่อนคันว่าจังซั่น ปลูกกล้วยไม้ก่อนก็ได้เอาลงทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าฝ่ารำคาญเด้อจ้ะเด้ออย่าฝ่ารำคาญน้องเล็กเด้อจ้ะอันใดเว้าผิดเว้าถูกกะ กะไอติติงน้องเล็กมาได้เด้อจ้ะไอ้น้องเล็กก็เว้าตามตามความเป็นจริงที่น้องเล็กพบพ้อมาเนาะจ้ะน้องเล็กก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง จ้ะนั่นล่ะคือคล้ายๆว่ามาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะการเป็นอยู่จั่งใด อยู่จั่งใดกินจั่งใดจ้ะพี่น้องนี่ล่ะจ้ะมาแชร์ประสบการณ์ช่องของน้องเล็ก มันสิเป็นช่องเกี่ยวกับ การว่าจั่งใดถ่ายทอดการเป็นอยู่ของ ของ ของคนต่างประเทศของเจ้าของจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง การเป็นอยู่ว่ามันอยู่จั่งใดอยู่กินจั่งใดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาถ่ายทอดให้อ่าพี่น้องเฮาทางบ้านเฮาได้รู้ว่าไอ้มาอยู่ต่างประเทศนี่เพิ่นอยู่กินกันจั่งใดจ้ะพี่น้อง ก็เลยนี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะช่องของน้องเล็ก หาลางเที่ยก็บ้าๆบ้องๆไปแหน่จักหน่อยก็อย่าถืออย่าสากันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> บ้าๆบ้องๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอย่าไปซีเรียสอิหยังซีเรียสหลายมันก็ปวดหัวเจ้าของหัวแหน่ซีเรียสแหน่ก็ปะปนกันไปจ้ะเฮาอย่าไปซีเรียสอยู่ตลอดเวลา ซีเรียสตลอดเวลามันเฮ็ดให้เฮาเป็นความทุกข์ <laughs> ทุกข์ก็เก็บไว้ในใจก่อน <laughs> อย่าเพิ่งแสดงออก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มันก็หากินกันไปจ้ะช่วงนี้แฮ่งช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดลำบากจ้ะพี่น้อง ช่วงโควิดบ่แม่นว่าแต่ไอ้อยู่ไอ้เมืองนอกเด้อพี่น้อง อยู่บ้านเฮาอยู่ไอ้อยู่ไอ้ประเทศไทยเฮาก็อยู่กินลำบากคือกันเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งเวลาไอ้น้องเล็กโทรโทรกลับบ้าน โทรไปหาลูก ลูกก็ลูกก็อยู่กรุงเทพเด้พี่น้อง ลูกสาวทั้งเรียนทั้งเฮ็ดงานจ้ะอันนั้นก็ตะเลียโตนเลียโตนดอกเว้าเว้าแล้วก็ได้มีมีมีแม่ไอ้ได้ผัวฝรั่งก็ยังทันได้สำบายคือเขา <laughs> นางก็ได้ แต่ถามว่านางสู้บ่พี่น้อง นางก็สู้สู้ลูกสาวจ้ะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องจ้ะทุกคนสู้สู้ไปนำกันจ้ะเราเราก็ฮู้เนาะว่าน้องเล็กก็ยังทันได้ได้ยังทันได้สำบายก็ดิ้นรนอยู่เฮ็ดงานก็ยังทันได้เฮ็ดเต็มร้อย ว่าไปเฮ็ดงานไอ้บ่องใดน่ะก็เป็นงานแคมปิ้งก็เบิดหน้าเบิดหน้าร้อนแล้วก็บ่มีนาหากินและล่ะพี่น้องน้องเล็กน่ะบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วจ้ะมันเป็นจั่งซั้นก็ต้องเข้าหมวดเรียนหนังสือจ้ะเรียนหนังสือต่อไปแล้วก็ให้มันได้ภาษาเขาก็ไปหาฝึกงานจ้ะหาฝึกงานก่อนถ้าถ้าฝึกงานผ่านแล้วก็หวังว่าเขาคงรับเฮ็ดงานนะจ้ะพี่น้องมันเป็นจั่งซั้นจ้ะเป็นมันบ่ได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ๋าน้องเล็กเห็นไอ้เห็นทุกคนล่ะจ้ะทุกคนจ้ะไอ้ที่ว่าเบิ่งใน YouTube เนาะผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นว่าน้องเล็กน้องเล็กบ่สอดส่องเด้น้องเล็กก็เบิ่งคือกันจ้ะผู้ใดก็ได้จ้ะชีวิตบ่ได้ว่าแต่บ่ได้ว่าแต่ว่าชีวิตในต่างแดนบ่ได้ว่าแต่ว่าชีวิตในในเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะปากกัดตีนถีบสู้กันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเดี๋ยวน้องเล็กก็สิเซาเฮ็ดอันนี้แล้วเดี๋ยวน้องเล็กสิพาไปเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้องน้องเล็กก็มาจ่มมาเว้ามาคุยประสบการณ์สู่ฟังล่ะจ้ะว่าว่ามันแตกต่างกันจั่งใดจ้ะพี่น้องโอเคเดี๋ยวน้องเล็กสิพาไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องเล็กจั่งสิกลับมาเฮ็ดใหม่จ้ะเริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะน้องจ๋าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะจ้ะเนาะกินข้าวกันเดี๋ยวน้องเล็กสิมาเฮ็ดใหม่ดอก
น้องเล็กเขาคั่วคั่วฮุกฮุก ตำเสร็จแล้วจ้าพี่น้องเสร็จไอ้ตำกับบ่แหลกดอกเอาพอมุนมุนพอโอ้ยบ่มุนดอก พอฮุบฮุบนี่ล่ะจ้ะ ตั้งเสร็จแล้วเขาก็เอานี่ใส่จ้ะน้อง เอาลงเลย คั่วบาดนี้เสียดายผักบ่มีหลายพี่น้องเอ้ยผักผักมีหลายคือสิ คือสิแซ่บ คั่วเครื่องนี่เสร็จเขาก็เอาไก่ลงใส่ตัวพี่น้อง ไก่ลงใส่เลยบาดนี้คั่ว